ได้เวลาไปทำงานแล้วเพื่อนๆ วันนี้ไปรถบัสนะคะ อากาศก็เริ่มหนาวแล้ว รถออกแปดโมงห้าสิบสอง ตอนนี้ออกจากบ้านประมาณแปดโมงครึ่ง เข้างานเก้าโมงก็จะประมาณนี้แหละต้องไปเอง เพราะว่า สารถีไปทำงานแต่เช้า สารถี สารถีใกล้เกษียณแล้ว ให้ดู บ้านช่องเขา ฝนตกปล่อยๆนะ เอ้ย เมื่อวานไปเก็บเห็ด เดินนานหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย รู้สึกว่าจะเจ็บ เออ เขาเรียกอะไรนะ เจ็บข้ออะ ข้อ ข้อเท้าอะ เดินไวไม่ได้รู้สึกเจ็บ หลบรถ หลบรถ โอ้ มีคนข้างหลังเขาเดินไวมากเลย เขาจะแซงป้าแล้ว โอเคเพื่อนๆ เดี๋ยวจ้ำให้ทันรถก่อน เดี๋ยวตกรถ เดินจ้ำนะ จ้ำอ้าวๆอ่ะ